แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหก นะคะ การเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวน หก และ เจ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปนะคะ จะเห็นว่ารูปนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็ต้องเป็น หก นะคะ แล้วก็ เจ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกกันนะคะ เลขหกนะคะ เราก็จะเขียนตามลูกศรนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หก นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราก็จะเขียนตามลูกศรแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้หอหีบนะคะ กอไก่นะคะ หอหีบ กอไก่นะคะ หอหีบ กอไก่นะคะ หอหีบ กอไก่นะคะ มาดูข้อที่สามกันนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปนะคะ เราก็มานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปก็เป็น เจ็ด นะคะ ข้อที่สี่นะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขฮินดูอาราบิกกันนะคะ เราก็จะเขียนตามหัวลูกศรตามนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด นะคะ เจ็ด นะคะ เจ็ด นะคะ แล้วก็ เจ็ด นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวเลขไทยนะคะ เราก็เขียนตามลูกศรตามนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ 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 ต่อไปจะเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้สระเอนะคะ จอจานนะคะ ไม้ไต่คูนะคะ ดอเด็กนะคะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คูนะคะ แล้วก็ดอเด็กนะคะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คูนะคะ แล้วก็ดอเด็กนะคะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คูนะคะ แล้วก็ดอเด็กนะคะ เรามาดูข้อที่ห้ากันนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ จากภาพแรกนะคะ จะเห็นว่ามีผีเสื้อนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เพราะนั้นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเป็น เจ็ด แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปรูปต่อไปกันนะคะ ตัวผึ้งนะคะ มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ เพราะนั้นเราก็จะเขียนเลขหกเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นมดนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ เราก็จะเขียนเป็น เจ็ด แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปจะเป็น หก ตัวนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ